ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่มีกันเหมือนโดนกันขวางทางไป
หนึ่งสองสาม
เอาเลยเอาเลยครับ ขอกล้องนี้นะครับกล้องนี้ หนึ่งสองสามครับ
สิง ขอ
ครับเอาใหม่นะหนึ่งสองสามครับ อีกครั้งหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
พี่เต๋าคะลูกชายคนนี้เป็นไงบ้างคะ
ลูกชายผมน่ารักฮะ
อ่า
ลูกชายหล่อที่สุดในโลก
โอ
ไม่ต้องกลัวฮะเชื้อพ่อเขาดีฮะ
้
พ่อแรงครับผม พ่อผมครับ
โอเค
แนวตั้งนะครับหนึ่งสอง โมดเอามือออกมานะครับ หนึ่งสองหกหนึ่งใช่มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม บวงสรวงใช่ โอเคค่ะเชิญทุกคนไปบวงสรวง ไปค่ะ
สองสามครับ ดีครับผมหนึ่งสองสามครับ
ก็นะลูกนะ
แฟนคลับอยู่ทางขวาทางซ้ายนะคะ
ขอโทษนะคะ
อาจารย์บอกแล้วเดี๋ยวอาจารย์บอก
ขอปักทูปเสร็จเลยนะครับ
<laughs>
แสนไกล แค่มองสายตาก็พอรู้ใจมีเธอมีฉัน ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่กันเหมือนโดนกันขวาง ทางไป
เสียงพี่เต๋าสมชายดังๆเลยครับขอบคุณครับ
ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่กันเหมือนโดนกันขวางทางไป ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียว จะให้เธอคนเดียว ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ พ่อผมเองครับ
ชอบตรงนี้ อ้าววัยรุ่นส่งเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อบอุ่นมากวันนี้อบอุ่นมาก
ขอเสียงดังๆให้กับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
น้องโอห์ม ฐิติวัฒน์ ฤทธิ์ประเสริฐและพี่เต๋าสมชายของเราค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องแต่น้องเรียกพี่ว่าพ่อ
ใช่ครับ
โอ้โห
เหตุผลเพราะว่าเขาบอกว่าพ่อเขาจริงๆอายุเท่าผม
พี่
ครับ
เรานึกว่าน้องเขาแบบเคารพเป็นพี่ในวงการ
ไม่เขาก็เคารพฮะ
พอเหตุผลนี้
แต่เหตุผลมากคือพี่พ่อผมพี่พ่อผม
<laughs> โอ้
ผมไม่รู้จะเล่นกับเขายังไงเลยฮะ
พี่วัยเดียวกับพ่อค่ะ
ผมไม่อยากจะเป็นวัยรุ่นอย่างเขา
ค่ะอ่าฮะ
เอาพ่อก็พ่อครับ
ได้เลยท่านอื่นๆมาร่วมพูดคุยกับเราบนเวทีกันดีกว่านะคะขอเสียงต้อนรับน้องสิงโต ปราชญาของเรา ตามมาติดๆค่ะกับนางเอกของเรื่องนะคะน้องน้ำตาล ทิพนารีวีรวัฒน์โชดม โอ้โหโอ้โหนะคะและแน่นอนค่ะในยุค 1995 ไม่มีเขาคนนี้ไม่ได้เลยนะคะคุณโมทย์ ปราโมทย์แสงสอนค่ะ และสุดท้ายเจ้าของวลีเด็ดในตำนานเราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะขอเสียงต้อนรับคุณนุ๊ก สุทธิดาเกษมสันต์ ณ อยุธยา โอ้โหแต่ละคนนะคะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะบอกก่อนนะว่า3คนนี้นี่คือวัยเดียวกับพี่เลยอยู่ฝั่งนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ถูกเลยครับพี่แหน
นั่นไง
ฮะ
นั่นไงนั่นไง
ผิดใช่ไหมพี่แซวเล่นแต่จะบอกว่าฝั่งโน้นคือแต่ละคนก็โอเค25 ปีแล้วก็ได้เห็นวิวัฒนาการแต่มีอยู่คนหนึ่งค่ะพี่
ครับ ครับ
ทำไมเหมือนเดิมคะน้องนุ๊กคะ นุ๊กเหมือนเดิมมาก25 ปีผ่านไปใครเห็นด้วยกับแนนคะ คือ ถ้าไว้ผมมาและผมบ๊อบนี่เหมือนออกมาจากจอเมื่อกี้นี้เลยอ่ะไม่ทราบกินอะไรเป็นอาหารคะคงสภาพเดิมไว้ขนาดนี้พี่เต๋าแซวหน่อยสิแซวนางเอกให้หน่อย
คือผมเป็นพ่อแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ
แต่น่ารักจริงๆน่ารักมากวันนี้เราขอทำความรู้จักกับบทบาทนะคะที่แต่ละคนได้รับแล้วก็ซีรีส์ในปีนี้มันแตกต่างจากหนังในวันนั้นยังไงเอาเริ่มจากน้องๆก่อนแต่ละคนรับบทเป็นอะไรคะ
ครับผมโอห์ม ฐิติวัฒน์ครับรับบทเป็นไม้ครับ ขอบคุณครับ ก็ไม้ก็อย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นแบบโหนักเรียนนะเหมือนแบบ
อ่า
นักศึกษา แบบราชมงคลที่เรียนอิเล็กที่แบบเรามีปัญหามีแบบโหปัญหาครอบครัวปัญหาน้องปัญหากับคนรักอะไรเงี้ยเราที่แบบเราต้องเสียสละให้กับน้อง
ค่ะ อื
ซึ่งโหผมว่า
ม
background ตัวละครค่อนข้างหนาและ
ค่ะ
ถามว่าซีรีส์กับภาพยนตร์ต่างกันยังไงคือด้วยความที่ภาพยนตร์เนี่ยประมาณ1 ชั่วโมงกว่า
ค่ะ
แต่ซีรีส์เราต้องทำมาทั้งหมด12 ตอนเราก็จะขยายความข
ที่มาที่ไป
องใช่ครับผมว่าเป็นยังไงอะไรครับผม
ว่าตัวละครยุคพศดีไหมอันนี้ไม้ 2020 ไปถึงไม้
ครับ
ครับ
1995
ครับ
พี่เต๋ารับบทเป็นอะไรยังคงเป็นไม้เหมือนเดิมไหมหรืออย่างไรคะพี่เต๋า
ในเรื่อง โลกทั้งใบให้นายคนเดียวเดอะซีรีส์นะครับ 2020 ผมได้เป็นพี่โตฮะ
ค่ะ พี่โตตอนนั้นคือพี่เอ็มสุรศักดิ์
พี่เอ็มสุรศักดิ์ครับตามวัยฮะ
<laughs> แต่ character ได้นะพี่
ครับนี่ต้องคนนี้เนี่ยฮะ
ค่ะ
เล่นเป็นเพื่อนป้อน
<laughs> และ เดี๋ยวให้นุ๊กพูดเองเล่นเป็นพี่โต
ใช่ครับ
ซึ่งบอกก่อนว่าพี่โตเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยไหมพี่
ใช่ครับจริงๆแล้วมันจะมีสองภาคภาคที่ไม้เนี่ยอยู่กับครอบครัว
ค่ะ อ่า
อีกภาคหนึ่งคือเขาทำนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าจะต้องเอาเงินไปรักษาพ่อ
ค่ะ
นะครับก็เลยมาอยู่ในแก๊งผม
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโตเนี่ยจะเป็นคู่ปรับกับไม้โดยตรง
ค่ะนี่โอ้โหตอนนี้เรียกพ่อไม่ได้แล้วในเรื่องอ่ะเขาเป็นศัตรูคู่อาฆาตเรา
ครับผม ถ้าสื่อสารปุ๊บเราก็เป็นผู้ปรับกันแล้วครับผมผู้ปรับกัน่แล้ว
นี นะคะมาถึงป้อนบ้างน้องน้ำตาลเล่นเป็น
ค่ะน้ำตาลทิพย์นารีนะคะรับบทเป็นป้อนใน
ค่ะ
2020 ค่ะ
นี่คือ character ป้อนต้องแบบต้องแบ๊วแบ๊วต้องหน้ามายืนติดกันนิดนึงได้ไหมคะติด นิดนึงเป็นไงคะคุณ 25 ปีผ่านไป
ค่ะคือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่หนูอ่ะเจอพี่นุกหนูค่อนข้างตกใจมากว่าแบบแล้วเราจะทำยังไงที่เขาจะต้องมาเล่นเป็นแม่
ค่ะ ใช่
อันนี้นี่เล่นเป็นแม่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูไม่ออกเลยอะ
พี่อยากแกล้งหนู พี่เต๋าอยากแกล้งหนู ต่อลูกแล้วไงต่อ
ทีนี้คือแบบ ในเรื่องของ acting เราต้องทำการบ้านอยู่แล้ว แล้วในเรื่องของ
ค่ะ
character แล้วก็ look ที่พี่นุกยังดูเด็กแบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันล่ะคะ
เนอะ จริง <laughs> พี่นุ๊กเด็กมากอ่ะจนเด็กจริงๆเกรงใจอ่ะ
ใช่แล้ว
เนอะหนูได้ดูตอนที่พี่เขาแสดงในหนังไหมคะ
คือต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นนะคะหนูยังไม่เกิดเลยค่ะ
ยังไม่ หนูยังไม่เกิดอ่ะ
พี่ว่าเราเปลี่ยนคำถามอะไรไปเลยนะ
เรื่องนี้เราไม่ควรถามนะพี่เนาะ
คือ พี่มีแผ่นเดี๋ยวพี่ส่งแผ่นให้ดู
พี่
ถ้าน้องอยากดูลึกกว่านั้นพี่มีวิดีโอ
น้องไม่รู้จักวิดีโอพี่
พี่มีแผ่นแต่เครื่องเขาไม่มีแล้วตอนนี้
ไม่มี พี่ดูในไอฉีอีได้เดี๋ยวเอามาฉายแล้วทำคุณภาพให้มันคมชัดกว่าเดิมด้วย
ใช่ ก็
ครับ
ก็คือหนูก็ต้องทำการบ้านศึกษามาก่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วหนูอะไม่อยากไปดูก่อนค่ะเพราะว่าจะทำให้หนูอาจจะติดภาพของพี่นุ๊กหนูอยากให้เวอร์ชัน20นะคะเป็นเวอร์ชันที่สดใหม่แล้วก็เป็นในรูปแบบที่ดีที่สุดของเรา
ค่ะ อ๋อ ว้าว ว้าวเข้าใจได้เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนอะก็จะให้มาถ่ายทอด character ของป้อนในปี 2020 มารอดูว่าน้ำตาลจะทำเป็นเยี่ยงไร ไปดูป้อน 1995 กันบ้างนะคะแต่ว่ามาในพศนี้ลุคเปลี่ยนไปแล้วเป็นแม่ของไม้กับเม่นซึ่ง โอ้โหนี่คืออะไรโอ้โหนี่คือ
ก็ยังไงไอ้ฉีอี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเวอร์ชันหน้าฝากปิโป้กับปาแปงไว้ด้วยนะคะ
อันนี้ชอบอันนี้ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
เดี๋ยวนะคือฝากลูก
ฝากลูกเลย
สมใจกับสุขใจก็มีนะฮะ
ชอบตรงนี้คุณแม่เนี่ยจำได้ว่าในหนังไม่มีนะใช่ไหมคะแต่ว่าพอในซีรีส์เรามีตัวละครนี้เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ อันนี้แถมขึ้นมาเป็นรับเชิญเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อค่ะและได้เริ่มเข้าฉากกับลูกชายในเรื่องหรือยังคะตอนนี้
ยังเลยครับยัง
ยังเลย
ยังไม่ได้เจอกัน
ก็มาเจอกันวันแรก
เป็นยังไงคะคุณแม่หน้าเด็กขนาดนี้เกรงไหมลูก
โอ้โห เป็นยังไงครับพี่สิงห์บอกเข้าไปสิครับ บอกพี่แนนหน่อยฮะ
ตอนแรกก็ ไม่แน่ใจ ว่าพี่นุกเล่นเป็นแม่จริง ๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆครับเพราะว่าก็เดินเข้ามาแล้วก็คุยกับน้ำตาลอยู่ว่า
ค่ะ
ฮะ พี่นุกหน้าเด็กมาก
ถึงกับต้องกระซิบกันว่าแล้วเราจะทำยังไงกันดีพี่แบบคือหนูถามพี่สิงห์ว่านี่คือพี่นุกใช่ไหม
อ่า
ที่จะเล่นเป็นแม่พี่ใช่ไหม
<laughs> ได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ปรับ
รีเช็ค
character ได้อยู่นะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะใครยังไม่ได้คุยนะ เหลือใครยังไม่ได้คุยนะ สิงโตแน่นอนต้องรับบทเป็น
ครับผม สิงโต ปราชญารับบทเป็นเม่นครับผม
ค่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้คุยเลยว่าเม่นเป็นใครเดี๋ยวค่อยคิดเม่นก็คือน้องชาย
เป็นน้องชายของพี่ไม้ครับ
ใช่อย่างไม้เนี่ย character ก็จะขรึมๆนิ่งๆพูดน้อยต่อยหนัก
ครับ
ดูแลน้องแล้วเม่นเป็นน้องชายแบบไหนฮะ
ครับผม
เป็น เหมือนน้องคนสุดท้อง ทั่วๆไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็ค่อนข้างมีความเอาแต่ใจมีความแบบ
อ่า ค่ะ
มีความสดใสอยู่ด้วยนะครับผมในเวอร์ชันของซีรีส์ซึ่งผม
อ่า ค่ะ
เคยถามพี่โด่งว่าพี่โด่งผู้กำกับนะครับผมใช่ถามว่าพี่โด่งอยากให้สิงห์ไปทำการบ้านโดยการดูเวอร์ชัน1995 มาก่อนหรือเปล่า
พี่โดมผู้กำกับค่ะ อ่า ค่ะ
พี่โด่งก็บอกว่าพี่โด่งไม่อยากให้ดู
อ่า
ทั้งผมแล้วก็น้ำตาลถามเหมือนกันครับแต่ว่าบังเอิญว่า
ค่ะ
ผมไปดูมาก่อนแล้ว
ดูมาก่อนแล้ว
พอดี
ดูก่อนถาม
คุณพ่อคุณแม่ให้ดูครับพ่อคุณแม่ชอบ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่รุ่นเดียวกับพี่เต๋า
ครับผม
แอบแซว
เราเปลี่ยนเรื่องไหมฮะ
ครับพ่อโอเคครับผม
วนมาอีกแล้ว
พอสิงโตไม่ดูแล้วสิงโตตีความเม่นในแบบยุคนี้ว่าต้องเป็นยังไงคะ
ก็ น่าจะลงลึกเรื่องแบบปมต่างๆที่ในภาพยนตร์ไม่ได้กล่าวถึงค่อนข้างเยอะพอสมควรครับผมแต่ว่าก็ไม่อยากจะ spoil มากเพราะว่ามันมี
อ่า
detail หลายๆอย่างที่ คุณอาจจะ หลงรักทั้งไม้ทั้งแม่นแล้วก็ป้อนในปี
ไอ้ ยะ
2020 เลยนะครับผม
ไอ้ยะชอบตรงหูตาแพรวๆตรงคำว่าพูดว่าหลงรักนั่นแหละ โทษนะคะพี่พูดได้เลยว่ายังไม่ได้ดูก็รักไปแล้ว รักมากด้วยใช่ไหมวันนี้แฟนๆเยอะมากนะคะไปดูพี่เม่นในปีนั้นดีกว่านั่นคือพี่โมทปราโมทแสงสอนของเรานั่นเอง
สวัสดีปีใหม่ครับ
พี่โมทมาดิ เข้มขรึมมากเข้มขรึมมาก ไหนเปรียบเทียบความสดใสของวัยนั้นกับวัยนี้สิคะคุณ คือกล้องจับได้จับจับได้จับค่ะ
ถ้าผมมีปัญหาเรื่องการแสดงอะไรปุ๊บผมก็จะหันไปหาพี่โมดก่อนเลย
ค่ะ ให้พี่โมทช่วย
คือสิงโตเป็นเม่นที่
ใช่
แข็งและใหญ่มากครับ
ฮะ พี่โมดคะอะไรคะพี่ขยายความหน่อย
ว่า หมายถึงว่าแข็งแรงแล้วก็กล้ามใหญ่มากครับเพราะว่าได้เข้าฉากกันสองสามฉากแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ซึ่งได้เห็นฝีมือการแสดงของน้องที่แข็งแรงและกล้ามใหญ่มาแล้วใช่ไหมคะมันต่างจากเม่นเราในปีนั้นยังไงบ้างไหมคะ
ได้สัมผัสมาครับได้สัมผัสมาครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นนี้ครับแต่ว่ายังมีความคล้ายกันอยู่ในเรื่องของความเอาแต่ใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นลูกคนสุดท้องลูกคนที่โดนตามใจอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ พ่อ spoil พี่ spoil ค่ะ
ซึ่ง ใช่ใช่ครับซึ่งสิงโตก็แข็งและแรงจริงครับ
อันนี้
อ๋อ
ร่างกายใช่ไหมครับ
อ๋อ ก็แสดงดีครับที่เข้าฉากกันที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะ แล้วอย่างพี่โมดเองในซีรีส์นี้เรารับบทเป็นอะไรคะ
ชื่อโบครับโบครับชื่อโบ
มึงชื่อโบ มึงเล่นเป็นพี่ตุ๋ย
ไม่เป็นพี่ตุ๋ย
เออมึงถามกู
พี่
มึงเล่นเป็นพี่ตุ๋ยนะ
กำลังนึกหน้าตัวเองตอนเป็นเม่นอยู่
เออ
พี่เข้าฉากแล้วด้วยนะ
ชื่อโบชื่อโบ
พี่โมตอนนั้นคือพี่ตุ๋ยอรุณภาวิไล
ครับพี่ตุ๋ย
พี่ตุ๋ยนี่เรียกว่าเหมือนเป็นพ่อคนที่สองของไม้ในยุคนั้นได้เลยเนาะเนาะใช่
ครับ
ครับใช่เป็นอาอะไรเงี้ยซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ไหม เป็นอา ค่ะและ
ครับ
ได้ลองเล่นไปแล้วด้วยใช่ไหมคะเข้าฉากไปแล้วเรียบร้อยนี่ขนาดเข้าฉากไปแล้วนะคะ
ใช่ใช่ครับครับ
แล้วเนี่ยพี่โมมีติดภาพไหมตอนนั้นเราเป็นเม่นไงแต่ตอนนี้เรามาเป็นโบ้ไงหรือว่าลืมไปเลยลืม1995ไปเลย
หมายถึงว่าตัวพี่ตุ๋ยอะฮะหรือว่า
พี่อะตัวพี่ พี่เต๋าช่วยด้วย
ไม่หมายถึง
แป๊บหนึ่ง
เต๋าช่วยด้วย
ตอนนี้คุยถึงมึงแล้วพี่ตุ๋ยไม่เกี่ยวละ
เป็นพี่โมดแล้ว
ผมยังติดภาพพี่ตุ๋ยอยู่บ้างครับหมายถึงว่า
ติดภาพพี่ตุ๋ยอยู่บ้าง
กลับไปเรื่องเดิมยังครับยังตอนที่ผมดูอะไรเงี้ยฮะยังเพราะว่าพี่ตุ๋ยเขาเล่นไว้ได้ดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็พยายามลืมภาพนั้นไปแล้วก็พยายามจะเป็น
ค่ะ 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 โบในแบบของโม โอเคจะตอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากฮะ
โอเค นั่นคืออยากได้ยินเวอร์ชั่นแบบเขาเรียก dialogue ในตำนานอ่ะได้ไหมอ่ะ อยากได้ยินทั้งสองคนเลยได้ไหมอ่ะเนาะพี่ป้อน1995พูดก่อนได้ไหมคะแล้วส่งต่อให้ป้อน2020
เวลาอายุเยอะแล้วเสียงมันจะลงต่ำลงเรื่อยๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อนนะคะ
เออปรับเสียงด้วย
คือต้องบอกก่อนว่าหนูยังไม่ได้ถ่ายซีนนี้ค่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายซีนนี้
หนูวันนี้หนูก็มารอฟังสดๆเหมือนกัน
หนูรอคายตะขาบให้พี่นุ๊กคายตะขาบเลยลูก
พี่รอฟังอยู่นะ
ปาดน้ำตาด้วย
คือพี่รอฟังอยู่
ต้องมีไม้ด้วยดิในฉากเราจำลองฉากนั้นดีไหมทุกคนที่ป้อนอ่ะเดินไปบอกไม้ว่าจะไปเหมือนจะไปเมืองนอกหรืออะไรสักอย่างแล้วไม้ก็ยังนิ่งเฉยไม่ยอมหันหน้ามาลองจำลองบรรยากาศนั้นดูค่ะ เดี๋ยวเราต้องโดนด้วยนะเดี๋ยวเราต้องโดนด้วยคู่สองเนี่ยนะ
แล้วผมต้องเล่นด้วย
เล่นด้วยพี่เต๋าอันนี้ไม่มีในสคริปต์นะคะแต่นอกบทอ่ะพี่โด่งสั่งค่ะ5
ทำไมปะ
4 3 2 action
นี่เราจะไปเมืองนอกแล้วนะทำไมนายยังไม่รู้สึกอะไรอีกอ่ะ นายฟังเราอยู่หรือเปล่า เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
เฮ้ยเราชอบอ่ะเนอะแบบว่าเสียงเสืออะไรพี่นุ๊กเขาเหมือนวันนั้นเลยขอดูเวอร์ชั่นใหม่ได้ไหมจ๊ะหนู โอมกับน้ำตาล ซึ่งน้องบอกว่าฉากนี้น้องยังไม่ได้ถ่ายเพราะฉะนั้นหนูตีความเป็นหนูเองได้เลยว่าหนูจะเล่นอะไรหนูอยากจะใส่ dialogue อะไรเข้าไปนะคะลองดูนะคะ นี่พี่เต๋ากำกับให้ด้วยนะคะถ้าพร้อม action
นี่เราจะไปเมืองนอกแล้วนะ ทำไมนายไม่พูดอะไรบ้างเลยอ่ะ เราไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
โอ้
เป็นไงเป็นไง
คมกริบครับ
รู้สึกไหม
นึกว่ามีด
พี่ยังรู้สึกเลย
ก็ยังไงฝากซีรีส์นะครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series นะครับผมก็อย่างที่บอกว่าเราจะ on air กันใน 12 ธันวาคมนี้นะครับเวลา 3:40 นะครับผมทางช่อง 8 กดเลข 27 แล้วก็ทางพวกเราเนี่ยกำลังเร่งถ่ายทำกันอย่างหนักหน่วงเลยยังไงฝากทุกคนด้วยครับผม
น้องโอมฝากแล้วสิงโตฝากบ้างลูก
ที่สำคัญนะครับผม รับชมพร้อมกันทั่วโลกนะครับผมได้บนแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับผมทั่วโลกพร้อมกันเลยครับผม
ค่ะ เวลาเดียวกันเลย
เวลาเดียวกันเลยครับผม
น้ำตาลค่ะ
หรือว่าจะติดตามได้ที่ช่องทาง iq.com ด้วยก็ได้ค่ะ
นี่3ช่องทางนะคะฝากเอาไว้ชัดๆนะคะช่อง 8 กดเลข 27 หรือว่าแอปพลิเคชัน iQIYI และทางเว็บไซต์ iq.com นะคะ3ท่านนี้ต้องฝากลึกซึ้งกว่าน้องนิดนึงนะคะความพิเศษของซีรีส์ในวันนี้ที่จะส่งตรงถึงแฟนๆนะคะมีอะไรฝากได้เลยค่ะ
ก็นุกก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้ทุกคนในที่นี้ติดตามนะคะสำหรับ โลกทั้งใบ The Series นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า ระหว่างรอ 12 12 ยังไม่มานะคะระหว่างนี้ก็เข้าไปดูได้นะคะในแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะสำหรับโลกทั้งใบเวอร์ชัน original ก่อนนะคะ
เลื่อนตรงนี้ไปดูกันก่อนได้นะคะพี่โมดก่อนละกันเดี๋ยวให้พี่เต๋าสรุป <laughs> เชิญฝากเลยค่ะพี่โมดค่ะ
ก็ อยากให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่หรือว่าเวอร์ชันนี้ แล้วก็เวอร์ชันนี้ก็จะมีอะไรที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น character ตัวละครก็ ทำให้ผู้ชมเข้าใจมากขึ้น ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ
นี่อย่างเท่เลยนะคะพี่เต๋าฮะเชิญเลยฮะ
ครับก็หวังว่าทุกคนนะฮะคงจะชอบในงานของเราทั้ง original แล้วก็ปัจจุบันนะครับฝากผลงานนะครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียว The Series ไปด้วยผมบอกอย่างหนึ่งเลยฮะชัดๆเลยนะครับไม้ 2020 หล่อมากนะฮะ
งานดี งานดีทุกคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นนักแสดงท่านไหนก็ตามนะเชื่อมั่นว่าทุกคนเป็นนักแสดงคุณภาพและจะทำให้พวกเรามีความสุขกับเรื่องราวของพวกเขาแน่นอนนะคะไปว่าก่อนที่เราจะไปชมซีรีส์กันในเดือนหน้าตอนนี้สามารถรับชมหนังเด็ดหนังดีนะคะที่ทาง
มากทุกคน
RS ของเราเนี่ยส่งไปฉายกันผ่านทางiQIYI กันแล้วนะคะ
นะครับที่แบบทุ่มเทกันต่างๆนะครับก็อยาก
เดินได้นะคะ สตาฟจะเดินไหมคะ เดี๋ยวขอทางให้ได้นะคะเดินได้นะคะ
ตอนนี้ซ้อม
พี่เซอร์
เพลงแล้วร้องเพลงแต่ว่า
เดินได้นะคะออกมาได้นะ
คือร้องบ่อยแล้วแต่ว่ายังต้องเดินอีกเพราะว่าผมชอบเพลง แล้วบอกเลยว่าหนังนี้ ค่อนข้างอลังการพอสมควร
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผม ดอกไม้ฮะ ครับ อ้าวบ๊ายบายพี่
คุณทิติวัฒน์ครับวันนี้คุณกำลังจะไปไหนคะ
ไป เดินไปทำงานครับผม
ทำงานเอาไม่ไปรวมพลเหรอ
อ๋อเหรอครับครับผมไปรวมพลฮะไปรวมพลฮะ
แล้ววันนี้แฟนๆมาหาเยอะมาก
ใช่ครับผมแฟนน่ารักมากขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ ว้าว สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไม่ใช่ของมือนะครับวันนี้
พร้อมครับพร้อม
ก็บอกนะ